สำหรับวันนี้ต้องบอกว่าเอาใจคนที่มองหารถที่เป็น แรร์ไอเทมนะครับซื้อใช้ก็ดีซื้อเก็บก็เยี่ยมซื้อไปลุยก็ได้นะครับกับ LN85 หน้า LN106 คันนี้ ปี 1990 จัดไป สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับก็ต้องเอาใจสายเก็บเขาหน่อยนะครับสายเก็บสายสะสมนะครับเก็บเข้าเป็นสมบัติส่วนตัวกับราคาที่ไม่แรงมากนะครับอย่างที่ผมนำเรียนไปตอน ต้นคลิปนะครับก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรถเขาเรียกว่า ถ้า LN85 เขาเรียกอะไรสมัยนั้น ปี 1990 ปีเท่าไหร่ปี 33 LN85 ก็คือ Mighty X Mighty X ดีๆนี่เองนี่แหละ Mighty X ตอนเดียวมา Mighty X ตอนเดียวดีๆนี่เองนะครับเพียงแต่ว่าคันนี้เองเนี่ย เดิมทีเนี่ยเป็นรถ Mighty X ตอนเดียวก็แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีหลังคาเหมือนกับรถ สองแถวเหมือนกับรถบรรทุกทั่วไปเนี่ยที่เขาจดเป็นรย2นะครับออกมาตอนปี 33 พอใช้ไปสักพักหนึ่งเจ้าของเดิมเขาก็ไปเปลี่ยนประเภท นะครับประมาณปี 45 ไปเปลี่ยนประเภทเป็นรถ 4 ประตูนะครับเป็น LN 106นะครับวางคาน LN 106 เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับวันนี้ถือว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วก็เลยมาเล่าให้กับพี่น้องชาว YouTube ของมงคลเซ็นเตอร์ได้รับชมรับฟังนะครับสมัยนั้นฮะรหัสตัวถังเป็น LN85 ก็คือตอนเดียว ถ้า 90 เนี่ยก็จะคือเป็นแคปนะครับแล้วก็ 106 เนี่ยจะเป็น 4 ประตูเนี่ยตัวนี้แปลงเป็น 106 เรียบร้อยแล้วนะครับแปลงเป็น 106 เรียบร้อยถามว่า ก่อนที่ไปแปลงนะครับเวลาผมรีวิวเดี๋ยวเขาจะบอกว่าสอแจ้งราคาก่อนก็ได้นะครับราคาเราไม่ได้กักอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการซื้อไปเก็บนะครับ 259,000 บาท 259,000 บาทนี่คือราคาค่าตัวที่ สามารถที่จะเข้าถึงได้และถามว่าสอรถพวกนี้นะครับกับราคาประมาณนี้นะรถผ่านไปประมาณ 30 ปีเต็มนะแล้วไปแต่งดัดแปลงแบบนี้มันจะสามารถที่จะโอนซื้อขายกันได้ปกติหรือเปล่านะแน่นอนผมถึงว่าต้นคลิปผมถึงถือเล่มทะเบียนมาด้วยนะครับถึงถือเล่มทะเบียนมาด้วยนะก่อนอื่นก่อนที่จะดูเล่มทะเบียนนะครับผมขออนุญาตดูภายนอกก่อน นะเขาเรียกสีอะไรสีชาไทยใช่ไหม ชาเย็นชาไทยอะไรว่าไปนะครับอันนี้แจ้งลงเล่มนะครับลงเล่มถูกต้องเรียบร้อยหมดแล้วนะครับดูสีหวานเลยนะหวานคอดีเหลือเกินนะ เนี่ยอันนี้คือแจ้งลงเล่มเรียบร้อยหมดแล้วก็เนี่ยเป็นดูยางแม็กซิสบาโวก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วก็เป็นกระทะเขาเรียกว่ากระทะออฟโรดนะครับกระทะพวกกระทะออฟโรดเนี่ยมันจะแพงกว่ากระทะเหล็กทั่วไปนะครับนี่อันนี้คือเราเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เนี่ย เป็นคาน106แท้เลยนะไปดูคานนะครับเนี่ยวางไว้เรียบร้อยคือต้องบอกว่าเดิมทีรหัสของ LN85 คือมันจะเป็นขับ2มันจะเป็นขับ2แต่คันนี้คือเอามาแปลงจากขับ2เป็นขับ4แล้วก็มีการแจ้งดัดแปลงสภาพรถเปลี่ยนสภาพรถนะครับจากรย2เป็นรย1นะครับเป็นรถเก๋งอ่ะพูดง่ายๆนะครับเป็นรถเก๋งเป็นรถ4ประตูถูกต้องแล้วถามว่าสอแล้วสมัยนั้นเขาดัดแปลงภาษีเขาเสียยังไงนะครับภาษีเขาเสียยังไงต้องว่าทุกวันนี้ถ้าการจะทำแบบนี้นะฮะถ้าการจะทำแบบนี้นอกจากการแจ้งดัดแปลงแล้วก็เสียภาษีให้สรรพากรแล้วเนี่ยสมัยนี้ผมว่าเลยมี ว่าน่าจะเป็นหลายแสนนะครับคุณผู้ชมให้ดูเลยนะก่อนที่ผมจะพาดูห้องเครื่องนะครับ หัดมาดูก่อนหลายคนจะตกใจว่าเอารถราคามาแบบนี้รถดัดแปลงสภาพมาเยอะขนาดนี้จะโอนได้ไหมนะจะโอนได้ไหมขออนุญาตตอบในคลิปนี้เลยคลิปเดียวจบนะครับอันนี้คือเล่มทะเบียนตัวจริงตั้งแต่ออกมานู่นเลยเล่มนี้มีอายุ30 ปีแล้วนะพร้อมรถเลยนะครับไม่เคยสูญหายนะตั้งแต่นู่นเลยนี่ออกมาตอนแรกเลยนี่ นะครับ28 สิงหา33ก็อย่างที่ผมบอกไป1คศ1990 30 ปีเต็มพอดีนะครับ30 ปีเต็มพอดีไหมเนี่ย รหัสตัวถังนะครับ LN85 ก็คือ Mighty X แล้วก็เป็นรย2นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับใช้มาประมาณไหนอะปี เท่าไหร่นี่ ปี45ปี45ใช้มาประมาณ9 ปี ก็มีการดัดแปลงอะไรไหม คุณผู้ชมคิดดูนะรถคันนี้นะครับแจ้งดัดแปลงใช่ไหมแจ้งดัดแปลงจากรยเนี่ยไหมแจ้งดัดแปลงมาดูภาษีสมัยนั้นที่สรรพากรเรียกเก็บนะครับอันนี้ประมาณ20 กว่าปีที่แล้วนะ 24,200 บาทฉะนั้นแล้วเสียถูกต้องแล้วเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนประเภทนะครับเปลี่ยนประเภทจากขับ2เป็นขับ4เรียบร้อย คุณผู้ชมดูคิดดูว่า สมัยนั้น 24,000 เนี่ยผมว่าถ้าเทียบสมัยนี้20 กว่าปีที่ผ่านมาน่าจะประมาณ 200,000 ก็ว่าได้นะถ้าเทียบอัตราเงินเฟ้อนะครับอันนี้คือลงเล่มเรียบร้อยแล้วฉะนั้นแล้ว ปิดปัญหาเรื่องการโอนไปฉะนั้นแล้วซื้อสดไป 259,000 เอาไปโอนได้เลยทันทีนะครับนี่คือตอบแล้วสำหรับคนที่จะสอบถามเข้ามานะครับให้จบในคลิปเดียวมีเล่มพร้อมโอนนะครับภาษีพรบไม่ขาดนะครับ ดูกันหน่อย เนี่ย ฉะนั้นแล้วถูกต้องทุกอย่างแล้วนะครับไขข้อกระจ่างไปแล้วสำหรับคนที่จะถามว่าจะมีปัญหาเรื่องการโอนไหมอันนี้คือภายนอกให้ดูรอบคันแล้วก็ ขออนุญาตดูห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 2L นะครับเครื่อง 2005 นะครับ 2L ก็ถือว่าเป็นยุคบุกเบิกนะ 2L นี่ไง คือสีเดิมเขาเนี่ยคุณผู้ชมจะถ้าใครเป็นFC ของ Mighty X อยู่แล้วเนี่ยคือ Mighty X สมัยนั้นคือสีนี้เลยนะ สีแดงเนี่ยแดงเข้มๆเนี่ยครับหรือว่าแดงเลือดหมูอะไรก็แต่ที่เราจะเรียกกันนี่คือสีเดิมพื้นของ Mighty X ตอนเดียว นะครับแต่ว่าเอาง่ายคือเจ้าของเดิมอะน่าจะรวยจัดอะสมัยนั้นแต่งถึงอะนะครับคุณผู้ชมคิดดูนะครับนอกจากจะแต่งหมดเยอะแล้วก็ ภาษีก็แพงอีกภาษีก็แพงอีกนะครับ นี่คือ รหัสเครื่อง 2L นะครับสมัยนั้นก็ เครื่อง 2005 นะ 2446 cc นะครับ89 แรงม้าก็ยุคนั้นก็สุดๆแล้วนะสุดๆแล้วอันนี้ก็เปลี่ยนคอมเปลี่ยนสายพานมาใหม่หมดคือเช็คมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคือพวกของลงเหลวนี่แบตก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับแบตนี่เปลี่ยนมาใหม่ ฉะนั้นแล้วซื้อไปเนี่ย คือระบบขับ 4 ใช้งานได้สมบูรณ์คือผมไป test มาแล้วพอดีเอาง่ายคือเป็นรถของผอ.ที่รู้จักกันคือเป็นลูกค้าเก่าที่ซื้อกันออฟโรดกันซื้อกันมาประมาณ น่าจะรวมๆ10 คันแล้วนะน่าจะมากกว่านะอันนี้คือที่ไปที่มาของรถนะครับนะ คือโครงสร้างหลายคนตกใจว่าโครงสร้างเวลารถมันเปลี่ยนมาคือ พวกอะไรพวกซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยคือยังโครงสร้างเดิมนะครับเพียงแต่ไปพ่นเปลี่ยนสีมานะครับไม่ได้ว่ามีการเปลี่ยนใหม่นะรถไม่ได้ล้มมาอันนี้ต้องบอกตามตรงนะครับ นี่เป็นไง สมัยนั้น 2L ก็เจ้าพ่อคิดดูนะ เครื่อง8เครื่องอะไรเครื่องมันก็ออกพร้อมกับอีซูเครื่อง90 แรงอะนะครับก็ถือว่าเป็นคู่แข่งกันสมัยนั้น นี่ดูภายในนิดนึง นะครับ แน่นอนก็ตามปีตามประสบการณ์ใช้งานนี่นะครับเดิมมันจะเป็น ขับ2ง่ายๆคือเป็นขับเคลื่อน2ล้อพอดัดแปลงมาก็จะเป็นขับ4ทีนี้การใช้4 wheel เนี่ยการใช้4 wheel คือไฟมันอาจจะไม่ขึ้นหน้าปัดนะเพราะว่าหน้าปัดตัวนี้เนี่ยหน้าปัดตัวเนี้ยคือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น ของขับ2ฉะนั้นแล้วมันจะขึ้น4 low 4 high มันจะไม่ขึ้นเหมือนกับตัว รถที่เป็นขับ4แท้นะครับอันนี้ตั้งว่า วางคานมาเรียบร้อยเนี่ยวางคานแข็ง106มาเรียบร้อยเนี่ยระบบ4 wheel ผมไปลองมาเรียบร้อยนะครับ4 low 4 high ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับขออนุญาตเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวออยเดินไปรอตรงหน้าเครื่องเลยก็ได้ นะครับ259,000 บาทน้ำมัน310,000 กิโลก็น่าจะแท้แล้วนะรถ30 ปี 3-4 แสนโลนี่เป็นเรื่องธรรมดามากนะครับ อ่ะ สตาร์ทเครื่องนิ่มๆนะครับสตาร์ทเครื่องนิ่มๆคุณผู้ชมฟังดูเสียงระบบเครื่องยนต์เอาง่ายๆคือ ระบบเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างระบบการใช้งานผมไม่ห่วงหรอกเพราะคนที่จะเล่นรถพวกนี้คือมีตังค์นะซ่อมถึงทำถึงอยู่แล้วนะครับ คือมีตังค์อะนะครับถ้าดัดแปลงก็หมดไปเป็นหลายแสนแล้ว ฉะนั้นแล้วระบบเครื่องยนต์นี่ไม่ต้องห่วง นี่ฟังเสียงเครื่องอีกรอบหนึ่ง นิ่มๆนะไม่มีสั่นไม่มีคลอนนะ ขับดีขับดีเท่าที่ขับได้นะมันจะให้วิ่งดีเหมือน sport cruiser เหมือนวีโก้ไม่ได้นะครับแต่ขับผมเรียกว่า คือเป็นรถที่ไม่ต้องใช้ทำความเร็วอะนะครับขับแบบคลาสสิกขับรอๆสมัยนี้นะครับซื้อไปเก็บ รถที่ขับได้ปกตินะครับเป็นไงเรียบร้อยดี นะ259,000นะครับสำหรับคนที่ซื้อไปเก็บซื้อไปใช้นี่ภายในก็ดูเรียบร้อยดี ผ่านการเช็คและตรวจสอบทดลองขับมาแล้ว เอาไปก็เอาไปโอนกันที่ขนส่งแล้วก็รับกลับบ้านได้เลยนะครับนี่ ดู สีนะอาจจะเป็นสีแบบ เขาเรียกว่าสีหยาบๆหน่อยนะสีหยาบๆหน่อยเขาเรียกว่าสีหยาบสีชานะ นี่ดูช่วงล่างนะครับ ก็น่าจะถูกใจนะถูกใจใครหลายคนที่ มองหารถที่ต้องการซื้อไปเก็บในราคา 200,000 กว่าบาท นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ที่ผมย้ำบ่อยๆเพราะว่าอะไร คือมันเป็นรถที่ทำถูกต้อง นะครับเพื่อนๆบางคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยบางทีเขาไม่ได้สนใจเรื่องจะต้องไปต่อภาษีหรืออะไรเนี่ยบางทีทำในฟาร์มทำในสวนเนี่ย แต่งเฉยๆนะแต่โอนไม่ได้อันนี้ผมบอกจริงๆเลยก็ได้นะครับเพราะว่าคือเราทำรถเรารู้อยู่แล้วว่ารถตัวไหนมันทำมาถูกต้องหรือไม่ถูกต้องบางคนก็เขาแต่งแบบดัดแปลงเฉยๆไม่ได้ไปทำให้ถูกต้องก็โอนไม่ได้แต่คันนี้ที่ผมย้ำเพราะว่าผมไปดูประวัติรถมาแล้วนะครับตั้งแต่เจ้าของมือแรกจนถึงการเปลี่ยนแปลงมาเนี่ยนะครับเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับเปลี่ยนจากประเภทรถก็เสียภาษีถูกต้อง เปลี่ยนจากขับ2ขับ4ก็เสียภาษีถูกต้องนะครับฉะนั้นแล้ว LN85 หน้า 106 คันนี้น่าจะถูกใจ FC หลายท่านนะครับนะอาจจะไม่แม่นสเปคมากเพราะว่า ถือว่าเก่ากึกเลยนะครับอายุพอๆกับผมเลย <laughs> นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ FC นะครับ FC Off Road FC แฟนคลับหรือว่าเพิ่มเติมข้อมูลส่วนไหนก็แนะนำเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผมก็ รีวิวนะพูดถึงที่ไปที่มาของรถแล้วก็ราคาแล้วก็ประวัติรถเบื้องต้นให้ฟังแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์รถแบบนี้มีแค่คันเดียวแน่นอนนะครับมีแค่คันเดียวแน่นอน 259,000 บาทนะครับฝากติดตามช่องมงคลเหมือนเดิมแล้วก็ฝากไป เขาเรียกว่าฝากไปติดตามแล้วก็ในเว็บไซต์ของเราด้วยนะครับที่จะมีรถอัปเดตทุกๆวันทุกๆสัปดาห์นะครับเว็บไซต์มงคลคาร์เซ็นเตอร์ .com นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ชำนาญเรื่องภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาไทยมงคลคาร์เซ็นเตอร์ .com นี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ส.ศักดากับเจ้า 4x4 คันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ